ครับสวัสดีนะครับเตรียมรถของ Orando นะครับผมลูกค้าท่านในกำลังหารถราคาถูกแต่ว่าอยากได้7ที่นั่งเนี่ยเป็นคันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะชมกันตัวภายนอกแล้วก็ภายในแล้วก็ออปชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับผมเราจะชมกันของตัวภายนอกก่อนนะครับผมคันนี้ของ Orando ตัว7ที่นั่งซึ่งของตัวเชฟโรเล่นะครับผมซึ่งดูจากตัวภายข้างหน้าก่อนนะครับผมข้างหน้าเนี่ยเป็นมีไฟ2ดวงแล้วก็มีไฟตังหมอกแล้วก็มีโลโก้ของเชฟโรเล่เองนะครับผมตัวนี้เป็นตัวซีบอนนะครับผมแต่ว่าซีบอนเนี่ยแบบดูเหมือนราคาแพงนะครับผมซึ่งคันนี้ก็เป็นปี 2012 ซึ่งใช้มาเกือบ10 ปีแล้วก็วิ่ง 220,000 มีรอยนิดๆนะครับผมแบบนี้ แต่ก็เป็นรถมือสองขนาดนี้ก็ดูแลดีนะครับแล้วตัวที่ตัวแม็กก็มีรอยค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่ายางเนี่ยยางเหมือนใหม่เลยนะครับผมก็เหลือประมาณ 80-90% ได้นะครับผมซึ่งเราจะบอกได้ว่าคันนี้ก็มีรอยนิดๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูทั้งหมดว่ามีรอยอะไรบ้างที่ไหนบ้างนะครับแล้วตัวที่ฟิล์มเนี่ยฟิล์มก็เป็นมืดหน่อยนะครับผมก็ข้างในเห็นนิดนึงแต่ว่าขณะนี้ก็ป้องกันของความร้อนได้ครับผมซึ่งตัวที่ของตัวเบรกหลังเนี่ยเบรกหลังก็มีรอยแบบนี้นะครับผมแต่ก็ยางก็ดีอยู่นะครับซึ่งตัวที่ตูดเนี่ยตูดก็เป็นตัวเราเรียกเป็นถ่ายนะครับผมถ่ายว่าเป็นตัวลักษณะมีสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็เป็นตัว7ที่นั่งซึ่งเราจะตอนอธิบายของภายในเนี่ยเปิดยังไงทำยังไงตัว7ที่นั่งได้นะครับผมแต่ว่าตัวฟิล์มเนี่ยฟิล์มแบบลองให้อยู่ซึ่งอยากจะเปลี่ยนฟิล์มปีใหม่เนี่ยเปลี่ยนได้ครับผมก็เราจะจัดการให้ได้นะครับผมแล้วตัวที่ของเซ็นเซอร์เนี่ยเซ็นเซอร์เตือนเนี่ยมี4ตัวแล้วก็ของถอยหลังเนี่ยเป็นอยู่นี่ครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัว full option นะครับผมแล้วก็มีสลูปด้วยนะครับก็ดูจากตัวภายนอกเนี่ยจะมีรอยแบบนิดๆนะครับผมแล้วก็บุกเข้านิดหนึ่งแต่ก็สภาพค่อนข้างดีนะครับผมเมื่อกี้บอกเราบอกว่ามีสลูปเนี่ยเป็นอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเราจะชมกันของตัวภายนอกแล้วเนี่ยเราจะชมกันตัวภายในว่าเป็นออปชั่นยังไงแล้วก็เบาะสภาพเป็นยังไงแล้วกว้างแค่ไหนเดี๋ยวจะไปด้วยกันนะครับครับก็เปิดประตูหน้าแล้วนะครับผมเปิดประตูหน้าเนี่ยมีกดปุ่มตัวนี้ก็เป็นตัวปรับองศาของกระจกข้างแล้วก็ตัวเวลาลงเนี่ยพับกระจกได้เวลาลงกดปุ่มก็เปิดกระจกได้ครับผมเพราะว่าบางคนสับสนว่าเป็นยังไงทำยังไงเราจะอธิบายหมดนะครับผมแล้วตัวกระจกตัวหน้าต่างนะครับผมเป็นตัวอัตโนมัติตัวทั้งหมดนะครับผมแล้วตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นเปิดยังไงก็อยู่ตรงนี้ครับผมมีไฟหน้าอยู่เป็นตั้งไว้อัตโนมัติก็ได้ครับผมเวลามืดเนี่ยเปิดแล้วก็ข้างนอกมันสว่างเนี่ยมันดับเองนะครับผมบางคนไม่เข้าใจว่าตัวไฟตังหมอกเนี่ยเปิดยังไงก็กดตรงนี้เปิดได้เลยครับผมก็เมื่อกี้เราอธิบายว่าเป็นตัวนี้เป็นปี 2012 แล้วก็วิ่ง 220,871 ซึ่งเหมือน วิ่งเยอะแต่ก็เครื่องแล้วก็ตัวเสียงข้างล่างเนี่ยไม่มีเลยสภาพดีมากเลยนะครับแล้วตรงที่ของกระจกให้พัดมีไหมก็ตรงนี้ไม่มีนะครับผมแต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับผมแล้วตรงที่กล่องบันทึกเนี่ยมีหน้าหลังนะครับผมอุ้ยกว้างมากเลยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวของนำทางนะครับผมก็เห็นอยู่นะครับผมมีกล้องถอยหลังให้ช่วยจอดรถง่ายขึ้นนะครับผมแล้วตรงที่เป็นเปลี่ยนวิทยุหรือว่ามีฟังก์ชันของบลูทูธด้วยครับผมซึ่งต่อกับโทรศัพท์ได้ทันทีนะครับผมเพราะว่ามีตัวนี้กดปุ่มนะครับผมมีกดรับสายแล้วก็วางสายแล้วก็ปรับเสียงขึ้นลงนะครับผมแล้วตัวที่มีกดปุ่มสตาร์ทนะครับผมก็ยังไงก็กุญแจอยู่กับตัวสามารถกดปุ่มสตาร์ทได้ครับผมแล้วตรงที่นะครับผมก็ตรงนี้ใส่ของได้หรือว่าใส่วิทยุนะครับผมแล้วก็มีรีโมทด้วยนะครับผมก็ของ iNavi นะครับก็เสียงขอนะครับผม แล้วตัวล็อกประตูเปิดประตูเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมบางคันเนี่ยอยู่ที่ประตูแต่ว่าของ Orando เนี่ยอยู่นี้นะครับผมแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้ได้ครับผมแล้วก็ตัวปรับแอร์นะครับผมกดคือบางคนเข้าใจไม่เข้าใจว่าทำไมร้อนเพราะว่าตัวนี้ไม่เปิดนะครับผมตรงนี้ถ้าไฟดับเนี่ยแอร์ไม่ทำงานนะเราบอกไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้กดตัวนี้ปุ๊บก็แอร์ทำงานนะครับผมแล้วช่วงที่หน้าหนาวเนี่ยมีความร้อนบอร้อนนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เป็นปรับได้ครับผมแล้วก็เป็นตัวเกียร์อัตโนมัติซึ่งสามารถปรับเกียร์ได้แต่ว่าบางคนเข้าใจว่า ใส่ตรงนี้ขับรถระวังนะครับผมเกียร์พังนะครับผมต้องในเกาหลีนะตีด็อกตรงนี้ก็พอนะครับผมตรงนี้นะครับผมวางแก้วนะครับผมมี2แก้ววางได้ครับผมแล้วก็ใส่ช่องตรงที่ของตรงนี้นะครับผมก็ใส่ของได้ด้วยครับผมแล้วตัวที่เบาะของข้างๆเนี่ยสภาพดีมากเลยนะครับผมก็ไม่มีที่ขัดนะครับผมก็ใช้มาเยอะอยู่แต่ว่าไม่มีที่ขัด เช่นกันนะครับผมแล้วเบาะของคนขับนะครับผมก็ไม่มีที่ขัดเช่นกันนะครับผมก็รักษาของเบาะมากเลยนะครับผมเราจะอธิบายของแถวที่2ด้วยนะครับผมว่าเบาะสภาพเป็นยังไงนะครับผมก็เบาะสภาพของแถวที่2นะครับผมก็สภาพดีมากเลยนะครับผมแล้วช่วงแบบหน้าร้อนเนี่ยมีแอร์เนี่ยทำให้แบบแถวที่2เนี่ยทำให้เย็นสบายนะครับผมก็สามารถคือทำยังไงตัวที่แถวที่3เนี่ยมันขึ้นให้ที่นั่งได้ยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับครับก็ถ้าเปิดท้ายนะครับผมเวลาไม่มีคนเนี่ยนั่งแค่ 4-5 คนเนี่ยเป็นทับพับให้แบบพายก็ได้ครับผมแต่ว่าถ้าอยากจะหลายคนนั่งเนี่ยคือให้แบบขึ้นทำให้ที่นั่งก็ได้ครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นทำให้ที่นั่งก็ทั้งหมด7ที่นั่งได้ครับผมแต่ว่าเวลา2ที่นั่งแล้วไปเที่ยวเราก็อยากจะแบบฉบักหรือเป็นตัวแคมปิ้งเนี่ย ก็ต้องพับตัวนี้แล้วก็ถ้าแถวที่ส่งพับแล้วเนี่ยก็ทำให้นอนได้เป็นทำให้กว้างนะครับผมตัวนี้แบบเป็นพับพื้นให้แบบวางแล้วก็นอนได้แล้วก็เล่นเป็นว่าแคมปิ้งได้ครับผมซึ่งเราลืมอธิบายของ ว่าสรุปยังไงเปิดสรุปยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับผมครับก็ตัวนี้ครับผมก็กดปุ่มของสรุปนะครับผมถ้ากดตัวนี้ครับกดตัวนี้เนี่ยเปิดได้ครับผมคือซึ่งเวลาคนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็มีประโยชน์มากเลยนะครับผมก็เวลาดับเวลาปิดเนี่ยปิดก็กดปิดได้เลยนะครับผมครับเราจะชมกันของตัวไทยเราก็อธิบายแล้วเนี่ยเราจะชมกันของห้องเครื่องยนต์นะครับผมว่าเสียงยังไงนะครับผม ครับก็ตัวที่ของ Orando นะครับผมตัวเครื่องน้ำมันดีเซลนะครับผมซึ่งในเขียนว่าเป็นตัวเทอร์โบของดีเซลนะครับผมซึ่งตัวมีเสียงเฉพาะของมีดีเซลซึ่งเราจะฟังการเสียงของเครื่องยนต์นะครับผม ครับแล้วลูกค้ามาถามว่ามีการชนไหมก็คันนี้ไม่มีการชนซึ่งเราจะก่อนออกรถเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วก็เช็คผ้าเบรกแล้วก็เช็คเบื้องต้นนะครับผมใน YouTube ของวีคาเนี่ยก็เช็คยังไงมีอธิบายนะครับผมมีคลิปอธิบายซึ่งลูกค้าดูตามเรานะครับผมครับขอบคุณที่ชมวิดีโอของเรานะครับผมเราจะมีรถมาใหม่นะครับผมวันนี้อากาศร้อนมากร้อนจริงๆเลยนะครับผมก็คุณหาต้องการเย็นสบายเราเตรียมรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวคุณต้องเตรียมไปเที่ยวนะครับลูกค้าต้องการคันนี้หรืออยากจะคันอื่นเนี่ยติดต่อโทรศัพท์แล้วก็ LINE แล้วก็ทาง YouTube นะครับผมสอบถามได้ทันทีนะครับผมเราตอบทันทีเรารอคุณครับสวัสดีนะครับ